เกรท วรินทรโผล่จีบแมท ภีรนีย์ออกสื่อแซวสนั่นว่าที่สะใภ้ร้านทองคนใหม่ เรียกได้ว่าร้อนฉ่าวงการบันเทิงค่ะหลังจากนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ประกาศเลิกทายาทโบนันซ่าสงกรานต์เตชะณรงค์โดยได้เผยว่าทั้งคู่เลิกกันตั้งแต่ช่วงธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็เลิกกันไปแล้วนะคะแต่ต่างคนต่างก็ยังติดตามอินสตาแกรมของกันและกันอยู่รวมถึงยังมีความสัมพันธ์ที่ดีให้กับครอบครัวของสงกรานต์เตชะณรงค์เช่นเดิมค่ะล่าสุดสาวแมท ภีรนีย์ตั้งแต่โสดก็หันมาออกกำลังกายอย่างหนักนะคะซึ่งขณะนี้สาวแมทก็กำลังจริงจังกับการเล่นเทนนิสอยู่ค่ะแต่งานนี้ก็ทำเอากรี๊ดกันหนักมากจริงๆค่ะเมื่อทางด้านพระเอกดังอย่างเกรท วรินทรได้โผล่หยอดแมท ภีรนีย์กลาง ไอ จี ค่ะโดยบอกว่ามาเตะบอลไหมล่ะซึ่งทางด้านแมทก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าใครเขาจีบสาวด้วยการชวนไปเตะบอลกันเล่างานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับจิ้นกันหนักมากค่ะเพราะทั้งเกรทและแมทต่างก็เป็นโสดกันทั้งคู่ค่ะ